จริงๆก็พยายามแบบว่าเติมความหวานให้เขาครับใช่ไม่พวกของหวานอะไรเงี้ยของหวานอะไรเงี้ยโอ้โห
อ๋อแต่เขากินไม่ได้นะ
ไม่ก็เราก็ยัดเยียดอยู่แล้วครับยัดใส่ปากอะไรเงี้ย
ฝั่งนี้ขอดูหน่อยสิคะ โอ้โหเดี๋ยวนะขออนุญาตหลบ รูปร่างมากกว่าหน้าตา
ใช่ครับ
ใช่คุณถูกด้วย
อ้าวเหรอ
แล้วคุณล่ะ
ไม่เห็นไปฟิตเนสเลย
หรอ
มาหน้าคนเดียวเหรองั้นไปมาร์กด้วยได้ปะ
ใช่ไหมล่ะ
ก็มาแล้วปะ
เดี๋ยวก็ต้องได้มาคู่แล้วปะ
อ่า
พูดถึงเรื่องของการเข้าคลินิกแล้วทีดีกว่า
ครับ มาอีกเมื่อไหร่อ่ะ
มาอีกเมื่อไหร่
เที่ยวกินเมื่อไหร่ก็
ก็ หลังจากนี้เลยตอนนี้
เฮ้ย อยู่ต่อเลยดีไหม
ยังไง
มองหน้ากันก็คงได้ละมา ถูกไหม
กิจกรรมฮิวใจเหรอ ช้อปปิ้งด้วยกันเที่ยวด้วยกันครับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบก็ถ้าพูดตามตรงก็คือก่อนอันนี้คือเราแบบว่าผ่านศึกหนักมาเยอะมาก feel แบบสงครามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเราก็ เหมือนแบบเราก็มาที่นี่เพื่อแบบว่าอ่ะก็มาอีเวนต์แล้วก็มีโอกาสได้ chill ด้วยก็แบบมาเที่ยวด้วยกันด้วยแล้วก็แบบว่าเหมือนเป็นการ heal ไปในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ของคุณล่ะ
ของผมก็จริงๆก็คือมันคือการ spend time ด้วยกันนั่นแหละ
ครับ
คือไม่ใช่แบบในช่วงเวลาทำงานอ่ะมันเป็นแบบว่าแค่มา spend time ด้วยกันโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรแบบว่าเบา เบาสมองอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกรู้สึกเป็นส่วนเกินอีกแล้วใส่ไม่ได้ขอดูอีกทีพี่ดูไม่ทันขอดูอีกทีได้ไหม
ก็ใส่อยู่นะ ก็ใส่นะ
โอ้โห
ตอบก่อนไหมล่ะ
ผมเหรอ
ให้ใครตอบก่อน
เยี่ยมตลอดเลย
เอกฉันท์เวอร์เอกฉันท์เวอร์
ชอบจังเลยโอเคก็ คือผมให้คำเดียวเลย
อ่าฮะ
คือคนที่ เป็นสเปคผมเนี่ย ชื่อเอสครับ
ที่หลังติดกันอยู่นั้นเนี่ยเขาชอบสีอะไรมากที่สุด ตอบค่ะ5 4 3 2 1ยกป้าย อุ๊ยขอดูฝั่งนี้หน่อยใช่ไหมแฟนคลับเขาถูกไหมถูกไหมฝั่งนี้ขอดูหน่อยสิคะ โอ้โห เดี๋ยวนะขออนุญาตหลบ รู้สึกเป็นส่วนเกินตลอดเวลาขอไปดูคำตอบแป๊บเดียวก็ไม่ได้นะคะ1 2 3โชว์ค่ะ ถูกต้องไหม คุณเอ็กซ์ชอบสีฟ้าไหมถูกต้องไหม คุณวิลเลียมชอบสีน้ำเงินถูกไหมคิดว่าคนที่หลังพิงกันอยู่กับคุณนั้น เขาชอบทำอะไรในวันหยุดพร้อมแล้วเริ่ม หมดเวลา ฝั่งนู้นตอบช้าหรือเปล่านะ โชว์แฟนคลับก่อน ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ไหมใช่โชว์แฟนคลับสิคะ โอ้ กลับดูสิโอ้ยเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราหันไปพร้อมๆกันทางด้านหน้านะหนึ่งสองสามปึ้ง <laughs> ไหนดูซิดูคำตอบของกันและกันซิถูกไหม ถูกปะ คุณเอสตอบก่อน คุณวิลเลียมบอกคุณชอบนอน เป็นคำตอบที่ รู้สึกเป็นส่วนเกินอีกแล้ว
ก็ใส่อยู่นะ
ใส่ไม่ได้ขอดูอีกทีพี่ดูไม่ทัน ขอดูอีกทีได้ไหม
ใส่นะ
โอ้โห <laughs> แล้วทางนู้นล่ะ คุณเอสดูแลตัวเองยังไงคะ